สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พอก็นักการเมืองใหม่การเมืองใหญ่อีกแล้ว นักการเมืองใหญ่นักการเมืองบ้าน ผู้ฟังข้อมูล <laughs> ผิดผิดถึกถึก ฟังไปฟังมาฟังฝ่ายพุ่นฝ่ายพี่สรุปกันแล้ว เว้ากันแล้วนักการเมืองใหญ่กลุ่มผู้ใหญ่ มาสรุปเว้าสู่กันฟัง <laughs> ผิดบ่ถือก็ขอโทษขออภัย เพราะว่า คนไทยบ้าน นักการเมืองกันบ้าน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง <laughs> แต่ว่ามีสิทธิ์ปากเว้าอีหยังดอก มีแต่เบิ่งเพิ่นตาเหลี่ยมแมบๆเพิ่นเบิ่งนักการเมืองเพิ่น เฮ็ดหยังก็เฮ้ยนักการเมืองนี่ คันหน้ามึนอีหลีเป็นนักการเมืองบ่ได้เด้อ หน้ามึนหน้าหยาบ เมื่อแตนตอดหน้าบ่เก็บพุ่นแล้วเสียต่อตอดแตนตอดหน้าบ่เข้าดอก เงียงโง่ <laughs> นักการเมืองเพิ่นหน้าหน้ามึน เพิ่นหยาบแล้วบ่หน้าด้าหน้ามึนดอกหยาบแล้วลึงแล้ว ซ้ำได้ต่อเลยแตนอย่ามาปัก บ่เข้า <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อ หามันเมียนหามันบ่เมียน เรื่องชายแดนเดี๋ยววันนี้ ไทบ้านโสกันว่า มันหมักหมมมาเป็นร้อยปีแล้ว เรื่องชายแดนนี่ จากนี้ไป จนว่านักการเมืองผู้มีผลประโยชน์ผู้บริหารประเทศซุมื้อนี่ เฮ็ดให้มันแล้วซะ ให้มันทั่วซะ อย่าให้ลูกหลานต่อหน้าไปต่อไปให้ยากอีกเถาะเอามันแล้วโลด คือจะให้ลูกหลานสืบต่ออยู่ติ น้ำไส้แดนหากินน้ำไส้แดน <laughs> โอ้ยก็น่ายขาดดูเว้ย เอามันแล้วซะเด้อ เดี๋ยวก็ยุคอายุนี่ก็หลายปีนะการเมืองซุมื้อนี่ ผู้มีอิทธิพลผู้มีอำนาจผู้มือก็หลายปีแล้วละ พอร้อยยี่สิบปีแล้วแอแน่ไปแล้ว ซ้ำชีวิตยั่งเฮ็ดให้ลูกให้หลานมีเรียบเรียบร้อยซะ ต้นหนาแยกเขาเถียงกันด่ากันขึ้นสี่เขาจะอายบ้านไหนเมียงเพิ่นอายชาวโลกเพิ่น <laughs> โอ้สีกากอบนี่เพิ่นเปิดเผยพระนี่เนาะ บัดนายกอิงก็ ตักเพิ่นผิดเพิ่นถือจึงได้กะสร้างแต่เพิ่นออกนายกแล้ว พ่อทักษิณก็ติดคุก พ่อนายกทักษิณก็ติดคุก ชาวบ้านเลยรู้จักว่าโอ้มันเป็นจังซี่ตัวนี่การเมืองไทย <laughs> แต่กี้บ่ฮู้จักจักเม็ดพี่น้องฮู้จักบ่แต่กี้ พอสื่อมวลชนนักข่าวเพิ่น ผู้เพิ่นวิพากษ์วิจารณ์กันก็บ่เว้าหาชายแดนจักเที่ย ทักษิณโกงทักษิณไม่ดี บ่มีแนวดีแต่ทักษิณอย่างเดียว ตลอดสิบ ยี่สิบปีมานี่ทักษิณบ่ดีอย่างเดียว ชายแดนบ่เคยบ่หาจักเที่ย ถ้าโลกชาวบ้านเลยบ่ฮู้จักว่ามันเป็นจังได บัดนายกอิงออกแล้วพระทักษิณติดคุกแล้วบู๊ย ฮือ พุ่มเปิดพุ่มไม่ขึ้น นี่ ตั้งแต่เห็ดเอเล่เน่าหมด โอ้ยว่าจิ <laughs> เห็ดอยู่ใต้ห่มไม้มันห่มแห้งโพดเน่าถิ่มเอเล่ <laughs> ที่บ้านหูจักเบิดแล้วบ้านนี่เอาไผเป็นไผว่าหยังเป็นหยัง เอ้า นั่นก็ซอยกันแก้แก้ให้มันแล้วซะ ผู้มีอำนาจซุมื้อนี่ก็ได้ แก้ในส่วนของเจ้าของเงินติ โอ้ยมึนนี่เนาะคนเนาะ <laughs> ความอยากได้ของคนเดียวว่าเด้อ ว่าเพิ่นว่าตู่เด้มีโอกาส มันก็สิบ่คือกันติเพิ่นก็ได้ บ่คือดอกว่าความสามารถบ่ต่อกันความมึนก็บ่ต่อกัน ความโลภก็บ่ต่อกันเอาซะมีชีวิตยังเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเอา เอลาแน่แล้วก็ให้มันได้ตั้งใจซะตอนยังแอเนี่ยแล้วสั่งหัวมันถอบ่ฮู้จักบ่รู้เรื่อง แต่ว่าตอนชีวิตยังให้มันได้ตั้งใจ อยากได้หยังก็เอาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด <laughs> ตายแล้วบ่ได้ดอก <laughs> ชีวิตยังให้มันได้ตั้งใจซะให้ก็ได้ แต่อย่าลืมชายแดนล่ะ เสียได้ไทบ้านก็ตุ้นนั่นติ แต่เบิ่งเรื่องเขาก็บ่จักดอกว่าเขาก็บอกกันซื่อๆเพิ่นก็มีแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่น ผู้มันแก้ปัญหาเรื่องเขาก็บ่จักนำเพิ่นดอกว่าเฮ็ดอิหยังก็ได้ เพิ่นสิแก้แบบใด แบบใดก็สั่ง ความไม่จบให้มันแล้ว อย่ามาค้างมาคาฮอดลูกฮอดหลาน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้มือนี่แก้ปัญหาบ่แล้วปล่อยลูกกับหลานยุ่งกันต่อติ <laughs> ขอร้องให้มันแล้วภายในชีวิตยังซะ ยันฮอดลูกฮอดหลานเถาะ <laughs> ใช่เดียนนี่ก็ได้ มาเป็นร้อยปีแล้ว <laughs> อีกปีสองปีก็จะมาแก้ให้มันแล้วซะติ <laughs> เฮ้ยเป็นไห้เนาะป่านนี้เทศบาลยังหูจักว่า ไผเป็นไผ